เยอะด้วย
เรามาดูกันครับ เปิดประตูสู่ คอมพิวเตอร์จอร์
คำถามแรกเลยมันคืออะไร
มันก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละครับ มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับเมนบอร์ด
เมนบอร์ดก็เหมือนโครงสร้างมนุษย์คนเราที่จะเอาอวัยวะต่างๆเนี่ยมาติดเพิ่มเข้าไป
ใช่ครับ CPU
CPU นี่ก็เหมือนสมองใครฉลาดใครโง่
สมองครับ แรมครับ
แรมก็เหมือนกับ memory ความจำครับสมองส่วนที่เอาไว้จำมาช่วยสมองหลัก
ฮาร์ดดิสก์ครับ
ฮาร์ดดิสก์นี่ก็คือหน่วยเก็บความจำครับผม
การ์ดจอครับ เปรียบเสมือนระบบประมวลผลภาพของเรา ก็คือสมองส่วนที่รับกับลูกตานั่นแหละ
เพราะสมองเนี่ยมันดีไม่พอเราเลยต้องติดตัวช่วยเข้ามาช่วยสมองเราทำให้ภาพมันแจ่มเป้งยิ่งขึ้น
ต่อมาคือ
Power
อันนี้มันเปรียบเสมือนกระเพาะนะครับ ที่จะรับอาหารซึ่งก็คือไฟฟ้าเข้ามาและกระจายไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย
ใช่ทำให้ร่างกายทั้งหมดเนี่ยดำเนินต่อไปได้มีอะไรอีกครับ
sound card ครับ
ปกติหลายๆคนก็ใช้ on board
onboard ก็คือในเมนบอร์ดเนี่ยมันมีมาให้อยู่แล้ว แต่เราติดเพิ่มเพื่อเสียงที่ดีขึ้น
ใช่มันจะช่วยเรื่องอัดช่วยเรื่องฟังเพลงอะไรขึ้นมา
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อผ้าครับ ใส่เมนบอร์ดใส่ CPU ใส่การ์ดจอทุกอย่างลงไป นี่ก็คือคร่าวๆว่าในคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องควรจะมีอะไรบ้าง วนมาที่เรื่องสเปคนะครับ
เริ่มด้วย CPU i7 แล้วคนก็คงถามว่า i7 ตัวไหน
มีอยู่ 3 ตัว ตัวแพงสุด ตัวกลาง และตัวห่วยสุด ท้ายที่ของเราอะไร เต็มขนาดนี้เลยนะ
ข้ามไปที่แรมดีกว่า
<laughs> ได้คำตอบแล้วครับ ตัวถูกสุดครับมา
แล้วอย่าถามนะโอ้โหเฮ้ยมึงแต่งไปขนาดนี้ทำไมมึงไม่เอา i7 ตัวแพงวะง่ายๆไอสัตว์ตอนนั้นไม่มีตังค์ <laughs> มันบานมาเรื่อยๆ
มาที่เมนบอร์ดฮะ
เมนบอร์ด Rampage 4 Extreme
เมนบอร์ดตัวนี้จะใส่แรมได้ 8 ซึ่งสามารถรับแรมได้สูงสุด 64 กิก
64 กิกกูใส่32ก็พอแล้ว
ตอนนั้นผมเห็นคุณทำอยู่ครั้งหนึ่งครับ เห็นแรมมันกินไป 26 กิก โอ้โหแทบจะบินว่ากูซื้อมาเริ่มคุ้มแล้วเว้ย
อ๋อใช่ เริ่มคุ้มแล้วก็การ์ดจออันนี้เป็นที่ฮือฮา GTX 690 SLI
เป็นการ์ดจอในตำนานตอนนี้เลยนะครับ มันตำนานยังไงครับ
มันตำนานตรงที่ว่าเห็นไหมฮะว่ามันละเอียดจิ๊บ <laughs> มันไม่เคยมีการ์ดจอตัวไหนที่จะแรงไปกว่าตัวนี้ใช่ครับ
ณเวลานี้ณอนาคตเดี๋ยวมันก็ต้องมีตัวใหม่ออกมา การ์ดจอทั้งสองตัวนี้ครับต้องขอขอบคุณคุณเฉินครับ
คุณเฉินจีวิว
ครับที่
ที่เป็นธุระหามาให้เรา
ครับขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเฉิน
ฮาร์ดดิสก์ก็คือ1 TB black กับ SSD
กับ SSD SSD คืออะไรครับ
SSD คือ Solid State Hard Drive
ปกติฮาร์ดดิสก์มันจะเป็นจานหมุนและเขียน manual มาก นี่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นชิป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 ข้อเสียคือ
ครับ ข้อเสียคือแพงครับ
แพงอย่างเดียวนั่นแหละ
ต่อมา
และ power supply ก็
1,500 วัตต์ 80 plus silver
มีคนต่อไปมาที่คำถามว่าอีหลอดๆนี่คืออะไรใช่ไหมฮะเอาง่ายๆครับเวลาคนเราทำงานหรือออกกำลังกายหนักๆย่อมเกิดความร้อนแน่นอน
แล้วทีนี้พอร้อนแล้วต้องทำยังไง
ก็ต้องระบายความร้อนครับ
ไอ้พวกนี้ก็คือน้ำครับที่เห็นอยู่ในนี้อาจจะเห็นว่ามันนิ่งๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันวิ่งนี่เห็นไหมใบพัดกะลาสีผมวิ่งติ้วๆเลยแปลว่าน้ำวิ่งอยู่น้ำจะวิ่งผ่านทุกอย่างดึงความร้อนในส่วนต่างๆนั้นออกมาที่น้ำแล้วไปผ่านหม้อน้ำเหมือนรถยนต์พอผ่านหม้อน้ำน้ำก็จะเย็นน้ำที่เย็นก็จะกลับเข้าไปใหม่ทำให้อุปกรณ์ไม่ร้อน
ใช่ ครับ ทำไมจอต้องแต่งคอมดีวะ
สุกกูทำไมสัตว์ มันก็เป็นความชอบส่วนตัวเนอะ
เขาว่ากันว่าผู้ชายเนี่ยเกิดมาต้องบ้ารถบ้าผู้หญิง
บ้าผู้หญิงบ้าปืน
แล้วก็บ้าคอม
บ้าคอม <laughs> มันก็คือความชอบส่วนตัว
มันก็เหมือนกับว่าเอาเงินไปแต่งรถนั่นแหละบอกแต่งคอมแล้วได้อะไรก็เหมือนกับแต่งแว้นอ้าวแต่งท่อให้เสียงดังนี่แต่งเครื่องให้แรงไงเหมือนกันกลับมาที่ water cooling ครับในการทำ water cooling นี่อันนี้เจาะลึกนะฮะหลายๆคนยังไม่เคยเห็น water cooling แม่งคงไม่มีคำถามมาหรอกว่ามันคืออะไร water cooling เนี่ยมันจัดอะไรบ้างมันทำยังไงบ้าง
Water Cooling นะครับต้องเริ่มจากปั๊มเปรียบเสมือนปั๊มน้ำในบ้านเรานั่นแหละถ้าบ้านเราไม่มีปั๊มชั้น2ก็ไม่มีสิทธิ์ใช้น้ำหน้าที่ก็คงเดาๆกันออกนะดึงน้ำสูบน้ำทำให้วนเป็นลูปได้ถัดจากปั๊มมาคืออะไรอันนี้แท้งหรือบางคนก็เรียกหม้อพักเอาไว้พักน้ำ
หม้อพัก แล้วมันจะหาเสียงไหมครับ
อันนั้นพักการเมือง เห็นมันอย่างนี้นะมันไม่ได้มีไว้โชว์เฉยๆนะฮะสมมุติว่าเนี่ยคุณต่อทุกอย่างเสร็จสับปั๊บระบบปิดหมดแล้วคุณจะเติมน้ำเข้าไปในระบบได้ยังไง
ผมก็เอาเงินไปหมุนนอกระบบครับ
ต่อจากแท้งน้ำก็คือหม้อน้ำซึ่งอันนี้ก็มีข้างบนกับข้างล่างหม้อ
เหมือนแอร์
ใช่เหมือนแอร์เหมือนรถยนต์ซึ่งหม้อน้ำก็จะติดกับพัดลมซึ่งของผมอุ้ยเหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บสัตว์เลยอ่ะโอ้ตลกเจ็บตัวเลยอ่ะเสร็จจากหม้อน้ำก็จะมาที่บล็อกแต่ละอย่างจะมีบล็อกของมันแรมเอย
นี่ผมพูดถูกนะ โอ้
CPU เอยเมนบอร์ดเอยทุกอย่างจะมีบล็อกครับบล็อกคือ plate เหล็กที่ไปใช้ซิลิโคนเนี่ยเป็นกาวแปะกับชิปพอแปะกันมันก็จะเปรียบเสมือนเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมฮะแล้วทีนี้พอน้ำมันวิ่งผ่านบล็อกมันก็จะดึงความร้อนออกมาแล้วพอถัดจากบล็อกก็จะเป็นฟิต
ความร้อนมาก็ มีหมาแล้วยังมีแมวอีกเหรอครับ
ฮะ ฟิตปลาครับ
อ๋อ
ฟิตปลา
ปิดปลาเหรอครับ
อันนี้เขาเรียกว่า fitting นะฮะ
ฮะ
สำหรับคนที่อยากจะ
แต่งตัวครับ
นะอันนั้นห้องตัด <laughs> ถุยฟิตคืออะไรฟิตคือจุดเชื่อมต่างๆจากบล็อกหนึ่งไปสู่อีกบล็อกหนึ่งได้อย่างง่ายดายซึ่งความสนุกของ
ครับ
water cooling เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละ
ดีไซน์เหรอครับ
ใช่ว่าเราจะออกแบบให้มันเดินยังไงเดินยังไงถึงจะสวย
ก็จะมีของเล่นต่างๆให้เราเอามาดีไซน์กันนั่นแหละ
ใช่ฟิตนี่มีเป็นร้อยครับพูดยังไงก็พูดไม่จบ
ครับก็ ไปศึกษากันเอาเองว่าเราจะวางทางน้ำยังไงสรุปโดยรวมครับทั้งเครื่องนี้ก็ราคาเฉียดไปเท่าไหร่ครับ
เฉียด200,000คาดว่านะพูดยากเหมือนกันเพราะว่าเอาคิดง่ายๆนะฟิตตัวหนึ่งเนี่ยไอ้กลมๆเนี่ยก็300กว่าบาทแล้วแล้วมีกี่ตัวแต่ละอย่างคือมันบานปลายขึ้นเรื่อยๆก็เลยพูดยากว่ามันรวมหมดเท่าไหร่
นี่ก็คร่าวๆครับรีวิวอย่างคร่าวๆคร่าวที่สุดแล้วคร่าวๆส่วนความแรงเนี่ยคงมีคนออกมาทดสอบให้ดูแล้วว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นมันแรงขนาดไหน
ก็ถามกันมาเยอะนะว่าทำขนาดนี้ทำไปเพื่ออะไรตอบอย่างมั่นใจครับว่าเล่นเกม